สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ คลิปนี้พี่นีก็จะมาพูดถึงเรื่องราวใกล้ตัวเรื่องผู้ชายฝรั่งแก่นะ ฝรั่งเฒ่า ก็จะมีสามประเภทนะคะ สามประเภท ที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะ ประเภทหนึ่ง ก็คือเราพูดเลยเนาะ ประเภทหนึ่งก็คือเราจะมาพูดถึงคนมีฐานะนะคะ คนมีฝรั่งมีฐานะ เอ่อ รวยหรือไม่รวยเราไม่รู้นะ แต่ว่าฝรั่งที่มีฐานะ ประเภทหนึ่งที่ใช้ชีวิตบั้นปลายตอนเฒ่าเนาะ อยู่คนเดียวก็คือมีเงินแต่เราไม่อยากเสียเงินนะคะ อยากได้แฟนแต่ไม่อยาก เอ่อ ให้เงินเขา ไม่อยากสูญเสียคืออยากได้เขามารับใช้ตัวเองมาอยู่นะคะ เพราะตัวเองมีเงินนะคะ มีวาสนา เออ เออ ผู้หญิง เออ เข้ามาอยู่กับฉัน คุณก็มีวาสนาเพื่อให้มาอยู่บ้านใหญ่นะคะ แต่ว่าการเงินการทองให้คุณหาเองนะคะ แต่ฉันอยากได้คุณ อันนี้หนึ่งประเภทของฝรั่งเฒ่าเนาะ ที่มีฐานะนะคะ มีฐานะ ประเภทสอง คือมีเงินแต่ไม่ดูตัวเองนะคะ เออ ไม่ดูตัวเอง คือว่าถึงฉันขี้เหร่แต่ฉันมีเงินนะคะ ฉันมีเงินให้คุณ คุณก็จะต้องอยู่กับฉันนะคะ อันนี้คือ เออเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ประเภทที่สามคือ ประเภทที่สามก็คือเจ้าชู้ เจ้าชู้ เออ ไปวันๆนะคะ ไปตรงนู้นที ไปตรงนี้ที คือใช้เงินซื้อความสุข อันนี้นะคะ คือว่าฉันไม่สามารถที่จะอยู่กับใครได้ คือว่าฉันมีเงิน ถ้าใคร เอ่อ อยู่กับฉันก็ไปท่องเที่ยวกับฉัน คือว่ากินเที่ยวนะคะ ประเภทที่สาม ก็คือฉันไม่อยู่กับใคร ถ้าใคร เอ่อ ชอบเที่ยว ชอบกิน เธอเดือดร้อนฉันก็จะช่วยเหลือเธอบ้าง นิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าหยุดฉันไม่ได้ คือว่าฉันอยากใช้ชีวิตอยู่คนเดียว คือฉันอิ่มกับการที่มีครอบครัวนะ ประเภทสามก็คือเจ้าชู้ คือฉันจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปจนฉันแก่ <laughs> อันนี้อีกเรื่องใกล้ตัวที่เรารู้นะ อย่างเราจะมาพูดถึงผู้ชายประเภทแรกนะคะ ประเภทแรก ก็ใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ไกลนะคะ คือว่ามีฐานะ มีบ้านหลังใหญ่นะคะ มีฐานะแต่อยากได้แฟนนะคะ ก็สังเกตว่ามาอยู่หลายคนนะคะ เพราะว่าเราไม่ไกลกัน เราจะเห็น เราก็จะเห็นนะ เราเห็นเขา อ้าว มีผู้หญิงมายืนล้างชามให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ ก็ไม่ได้ไปไหนนะก็จะอยู่แต่ในบ้านนะคะผู้หญิงก็จะมีอายุ อายุเนาะ คือ ก็ไม่เห็นว่าไปไหนนะไม่เห็นออกไปไหนกันเลยนะก็ไม่ได้ไปเที่ยวตรงไหนก็อยู่แต่ในบ้านเนาะอยู่ในบ้านก็คือว่าช่วยกันทำความสะอาดบ้านไป เก็บเบอร์บริเวณบ้านไปถางหญ้าถางป่าถางดงไป เช็ดถูไปก็อยู่กันอย่างนั้นเนาะ แต่ว่า ไม่ คือ เธอมาอยู่กับฉัน กินกินอยู่ฉันซื้อฉันกินแต่ถ้าสมมติว่าการเงินการอะไรเธอ จะไปช้อปปิ้ง จะไปซื้อของส่วนตัวซื้ออะไร เงินของเธอนะเธอยุ่งเงินฉันไม่ได้นะคือว่าถ้าเธออยากกินอะไรพิเศษเธอก็ซื้อมาอะไรเงี้ยเธอบ้างฉันบ้างแต่เธอเข้ามาอยู่กับฉันในบ้านของฉันก็คือว่า เธอไม่ได้ใช้จ่ายอะไรในบ้านก็คือว่า ปัญหาของเธอ เธอไม่ต้อง อะไรอย่างนี้เออเธอรับผิดชอบเองเธอแต่เงินทองฉันเธอเข้ามายุ่งไม่ได้เนาะ สังเกตนะอันนี้ก็คือคนผู้ชายฝรั่งเฒ่าที่มีฐานะที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็คือ หวงสมบัติของตัวเองนะคือ เออไม่แบ่งปัน <laughs> ไม่แบ่งปันให้ใครแต่อยากได้ คน ผู้หญิงเข้ามาอยู่ด้วยนะคะอย่างประเภทที่สองนะคะประเภทที่สอง ผู้ชายที่ไม่ ผู้ชายแก่เนาะ เฒ่าเนาะชรา แต่ยังอยากมีความรักก็คือมีฐานะมีเงินเจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะก็ ไม่มองไม่พิจารณามองนะคะ คือเราก็เป็นศิลานีเนาะพี่นีก็เป็นศิลานีแล้วก็เออรับ ฟังเรื่องราว ผู้ชายประเภทสอง ประเภทหนึ่งก็เคยมาจีบเรานะคะมาจีบแต่คือว่าเรา ไม่เอานะคะเราไม่เอาเขาก็เป็นเพื่อนกัน เราก็เป็นเพื่อนกัน ประเภทที่สองเขาก็เคยมาจีบ เราแต่เรามองแล้วมันไปไม่ได้ถึงคุณจะรวยคุณจะมีเงิน ฉันก็ไม่เอาเพราะฉันไม่ฉันมีความรู้สึกว่าฉันเป็นแฟนกับเธอไม่ได้ฉันนอนคู่กับเธอไม่ได้ นะคะ เขาก็เลยไปเมืองไทยนะคะสองปีกลับมาเขาก็สมซานกลับมานะเขาโดนปอกกลับมา เมื่อกลับมา ไม่เท่าไหร่นะคะเขาก็ มาได้ผู้หญิงใหม่นะแต่เขามาวนเรานะเขามาวนเรา เราก็เป็นเพื่อนเราก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วอยู่ๆเขาก็ ผู้ชายคนนี้เขาก็มาได้ พบเพื่อนนะผู้หญิงใหม่อันนี้ประเภทสองนะประเภทสองแต่ว่าเขา ก็คงจะมีฐานะมีเงินเนาะเขาก็มาเช่าบ้านอยู่หมู่บ้าน เราแต่ขึ้นไปไม่ไกลนะ แล้วเขาก็มาได้พบรักกับเพื่อนของเรา เราก็เตือนเขานะว่าเธอคิดให้ดีๆนะเธอคิดให้ดีๆนะเธอพลาดมานะเธอเพิ่งจะพลาดมา คือว่าเขามีเงินนะคะแล้วเขาเหงา คือการว่าใช้เงินซื้อความรักซื้อความสุขให้เออให้ผู้หญิงอยู่ด้วยอันนี้ประเภทที่สองแล้วก็ไม่มองตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ศึกษาผู้หญิง ก็คือว่าเพื่อนผู้หญิงที่ของเราเนี่ยเขาเป็นคนสวยแล้วเขาแต่งตัวเขาใช้ของแพง นะคะเขาใช้ของแพงแล้วเขาจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแต่ส่วนผู้ชาย อายุมากแล้วเฒ่าแล้ว รูปลักษณะก็ไม่ใช่ว่าจะสวยจะงามจะเท่จะหล่อนะคนแก่นะมันก็ คนเฒ่านะมันก็จะไปตามสภาพ ถึงว่าคุณจะแต่งยังไงมีเงินยังไงความชรามันก็จะต้องอยู่กับเรานะมันไม่ไปไหนมันก็จะชราลง แล้วเออ ส่วนหัวใจเราก็บอกนะอันนี้ผู้ชายประเภทสองเราก็ปรึกเขามาปรึกษานะเราก็บอก ให้เธอ ดูกันก่อนนะ บอกทั้งคู่เลยนะแต่ผู้หญิงเขารู้ว่าผู้ชายมีฐานะเขาไม่เขาจะเอา เรามองออกว่าเขาจะเอาเงินผู้ชายคนนี้เขาไม่แคร์นะคะเขาไม่แคร์ว่าเฒ่าหรือชราฉันจะเอาเงินนะคะส่วนผู้ชาย ไม่ฟังอีเละแค่อีกานะเขาเจ็บมาแล้วสมซามกลับมาแล้วเราก็บอกเขาว่า ระวังระวังนะคะ เพราะว่าเธอพลาดมาแล้วให้เธอระวัง ให้เธอระวังดีๆว่าเขาต้องการเงินเธอ หรือว่าเขาต้องการตัวเธอเขา เพราะว่าคนน่ะถ้าเขาจะหลอกเขาจะเอาเขาจะมีคำหวานเขาจะมีคำพูด ให้เธอเขาจะเอาแบบไม่มีวันสิ้นสุดนะแล้วเดี๋ยวเธอจะเจ็บนะเมื่อเธอวันหนึ่งเธอไม่มี เขาก็ไปนะ ผู้ชาย ก็ไม่ฟังนะหัวเราะยิ้มนะยิ้มยิ้ม คือผู้หญิงเขาก็เข้าไปอยู่กับผู้ชายทำงานผู้ชายก็มานั่งเฝ้า <laughs> ผู้หญิงก็เกิด เกิดอาการแบบ ไอเราก็มองมองนะเราก็มองมองเขานะเราก็ไม่กล้าว่าไปเตือนเขามากนะเพราะว่าเออ ความลุ่มความหลงมันเกิดขึ้นให้เราไปฟังยังไงเขาก็ไม่เชื่อเรา เราก็มองมองนะอันนี้ ยังไม่ถึง เออปีเนาะ ถึงเออไม่กี่เดือนนะที่เขาไปได้รักกัน เขาก็มานั่งร้องไห้ยืนอยู่หน้าบ้านเนาะโทรหาเราอีกแล้วว่าผู้หญิงเออซื้อรถให้ผู้หญิงนะ ทุ่มเทให้ผู้หญิงคนนี้มากรัก แล้วผู้หญิงเขาไปแล้วคือว่าไม่รู้ไปตามหาที่ไหนนะ <laughs> เธอรู้ไหมว่าเขาอยู่ไหนนี่แหละค่ะเราเตือนว่านี่เธอ ทุกวันนี้เธออายุจะเจ็ดสิบแล้ว เธอเข้าใจไหมความชราเหี่ยวย่นคุณไปเอาคนสวย คุณ ไม่ดูสภาพตัวเองคุณใช้เงินซื้อความรักมันซื้อไม่ได้นะคะมันซื้อไม่ได้ มันอาจจะใจวัดใจนะยิ่งเธอมีฐานะถ้าคนเขารักเธอน่ะ เขาอยู่กับเธอเขาไม่ขอทุกวันทุกคืนหรอกเขาไม่ได้นั่นหรอกการ take care การดูแลมันจะต่างกัน เพราะว่าใจต่อใจนะการดูแลการ take care ความรู้สึก ของใจวัดใจมันจะต่างกันนะอันนี้เธอใช้เงินซื้อความรักแล้ววันนี้เธอชราขึ้น ฝ่าเธอจะพยุง เออ พลังขึ้นมาใหม่นะ เพราะเธอไปรักเขาเธอซื้อใช้เงินของเธอไม่เป็นประโยชน์เธอใช้เงินซื้อความรักแล้วเธอก็รักเขาด้วยเธอให้เงินเขาด้วยเธอรักเขาด้วย เธอหลงเขาด้วยเธอภูมิใจในได้ผู้หญิงสวย แต่เธอไม่ส่องกระจกมองตัวเองนะเธอไม่ชะโงกมองเลยแล้วเธอไม่ได้ เออการหลับนอนการอยู่การเออ กับ คนน่ะเธอจะต้องมีความรู้สึกไม่ใช่ว่า วันไหนเขามีความสุขเขากอดเธอได้ก็คือเธอเอาเงินใส่มือเขา วันไหนแล้ววันแล้ว เมื่อไหร่มันจะได้ความรักนะคะ ก็คือว่าความรักอ่ะใครๆเขาก็โหยหานะคะไม่ว่าจะแก่แปดสิบเจ็ดสิบเก้าสิบ เขาก็อยากได้นะคะอยากได้เออเออความรักยิ่งมีเงินเป็นทุนอยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่า สุขภาพเออเออรูปลักษณ์นะ สุขภาพเธอดีรูปลักษณ์เธอไม่ดีแต่เธอ เจอคนที่ใช่เขาก็จะรักเธอแม้กระทั่งคนแขนด้วนขาหัก คนพิการ เขาก็จะรัก แล้วอีกอย่าง เมื่อเขารักเธอเธอมีทรัพย์สินอยู่แล้วเธอมีฐานะอยู่แล้วเขาก็ยิ่งจะได้ภูมิใจถ้าเธอเจอคนดีคนรักเธอ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเออ เธอชอบของสวยของงามเธอก็จะต้องบำรุง ต้อง อย่างคนธรรมดาที่ว่าเออ เขาไม่ใช่หวือหวาเธอก็ไม่เอาเขาเธอก็ไม่ชอบเขา และอย่างเออคนที่เธอจะไปบังคับให้คนมารักกันชอบกันก็ไม่ได้เงินมันซื้อความรักไม่ได้แต่มันซื้อความใคร่ได้ก็เลยพูดนะ เงินมันซื้อได้ทุกอย่างแต่มันซื้อความรักไม่ได้พี่นีก็สอนเขาไปเนาะเออก็บอกเขาบอกว่าครั้งนี้เธอจะมีพลังลุกขึ้นมาอีกไหมฉันสามารถที่ว่าจะปรึกษาคุยกับเธอได้ อันนี้ประเภทที่สองเนาะก็คือเจ็บมาอีกแล้วนะคะอย่างเพื่อนๆหลายๆคนถ้าได้ติดตามคลิปพี่นีก็จะได้ดูเรื่องราวของผู้ชาย สองคนนี้เนาะ เออประเภทหนึ่งแล้วก็ประเภทสองนะคะ ถ้าติดตามกันมาเป็น เอฟ ซี เก่าก็จะรู้ว่าพี่นีพูดถึงใครแล้วก็เพื่อนเออฝรั่งคนนี้เนาะ ก็คือเจ็บอีกแล้วนะคะผู้หญิงก็หนีไปแล้วถึงว่าเราเป็นเพื่อนกัน แต่เราก็ไม่ใช่เป็นเพื่อนที่สนิทก็รู้จักกันอย่างนี้นะรู้จักกันอย่างนี้และอย่างเราก็ไม่รู้บ้านใครหรอกเพราะเราเราเป็นคนไม่ไปยุ่งบ้านใครนะ แล้วประเภทที่สามนะคะก็คือขุนแผนนะขุนแผนก็คืออย่างบาเลนะคะผู้ชายของเราอันนี้ประเภทที่สาม คือ น้ำมันปลายชีวิต ฉันอยู่กับใครไม่ได้ฉัน ตะเลงนะฉันเราก็ไม่สามารถว่าเขามีผู้หญิงกี่คนนะก็คือเขาเป็นผู้ชายที่ก็ เฒ่านะจะเจ็ดสิบอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า เขาก็ไม่ใช่ว่าหน้าตาดีแต่คารมเขาดีการอบอุ่นการพูดการคุยกันอะไรนะเรา เราจะรู้ได้เลยว่าเขาไม่จีบ เขามาแบบไม่จีบเขามาแบบไม่จ้องเขามาแบบใช้ความอบอุ่นใช้คำพูดคำจา คำพูดคำคุยกันที่ว่าเราสปอร์ตกินเลี้ยงอะไรฉันจ่ายเองอะไรอย่างนี้เนาะก็ เราเออสติเขาดีนะในการพูดการคุยผู้หญิงอยู่ด้วยแล้วก็จะอบอุ่นนะคะจะอบอุ่นนี่แล้วอีกอย่างหนึ่ง จะไม่ได้เข้ามาขยับเป็นแฟนเลยนะคะจะขยับแบบในฐานะการพูดการคุยแล้วผู้หญิงขี้เหงานะ ผู้หญิงขี้เหงาแต่ผู้ชายคนนี้เขาจะฉลาดนะคะจะไม่ค่อยขยับไปหาเด็กๆนะเพราะว่าเขารู้ตัวดีว่า เด็กๆจะเอาเงินเขาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆจะเข้ามานิดๆหน่อยๆก็โอเคแต่เขาชั่งใจเขาไว้แล้วนะคะประเภทที่สามทางป๋าเหล่ ก็คือว่า ผู้หญิงได้พูดได้คุยเขาจะมีเสน่ห์ทางนี้ผู้หญิงได้พูดได้คุยก็จะหลงเขาลมอยากอยู่ใกล้ขุนแผนนะคือว่านี่เขาใช้เงินซื้อความสุขจริงๆนะ ความสุขของเขาจริงๆก็คือเขาจะไม่ยอมเจ็บเขาจะไม่ยอมปวดนะคะคือว่า ทุกคนที่อยู่กับเขาเนี่ยเขาจะมีวิธีการพูดการใช้เงินของเขา อันนี้คือประเภทที่สามใช่ไหมเขาตายไปแล้วเขาไม่ห่วงเขาไม่มีห่วงนะเขาไม่ต้องมานั่งเจ็บ แล้วเขาก็จะไม่ห่วงสมบัติด้วยนะคะเพราะว่าเขาอยู่ของเขาก็ใช้เงินที่ว่า เพราะลูกเขาก็มีฐานะกันหมดแล้วลูกทุกสิ่งทุกอย่างเขาปูทางเอาไว้หมดแล้วคือนี่ประเภทที่สามคือว่าเขาไม่หลง เขา ผู้หญิง หลงเขานะคะแต่ว่าเขาไม่เอารัดเอาเปรียบผู้หญิงตรงที่ว่า ไปเที่ยวแล้วให้ผู้หญิงจ่ายอะไรอย่างนี้นะคือว่าเขาจ่ายเขาอะไรอย่างนี้แต่เรื่องช้อปปิ้งเรื่องอะไรนี่เขาจะไม่ให้แต่ว่าเขาจะให้ความอบอุ่น ให้การเที่ยวไปทานร้านอาหาร เออ ถ้าแล้วแต่ผู้หญิงคนนั้นจะชอบ เดินชอบแบบไหนนะคะก็คือป๋าเหลของพี่นีนะอันนี้ก็คือประเภทที่สามเอาละค่ะเรื่องนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะคือผู้ชายสามประเภท แต่เพียงแต่ว่า ประเภทไหนที่น่าเห็นใจนะคะผู้ชายสามประเภทนี้ลองออกความคิดเห็นว่าประเภทไหนที่น่าเห็นใจที่สุดนะคะ เรา อยู่ตรงนี้ คือว่าพี่นีเนี่ยจะเป็นคนปากตรงนะ อาจจะมองอะไรผิดพลาดนะคะอาจจะมองผิดอาจจะมองพลาดแต่เราการที่เรามองคนสองคนเนี่ยมันไปไม่รอดนะการกระทำของผู้ชายประเภทสอง มันไปไม่รอดนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ตามหา เออความรัก หรือยังไงอ่ะ ก็คือว่าเขาหาอะไรนะเขาหาความเจ็บปวดเหรอบางทีเนาะเขาแบบ อันนี้ เราพี่นีพูดได้แต่ไม่สามารถจะสันนิษฐาน คือไม่สามารถที่จะเอามาพูดได้ว่าเออ เอออะไรล่ะ ตีนะคะตีเป็นความหมายได้เนาะเราก็ไม่รู้เนาะพูดไม่เป็นแต่เอามาเล่า สู่กันฟังว่าผู้ชายสามประเภทนี้มันมีอยู่ในโลกนี้แต่คนเฒ่านะคนแก่นะคนแก่แล้วเรา อยากมีใครสักคนนะคะ คือสามประเภทเนี้ยอันไหนดีกว่ากันนะคะที่การใช้ชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเล่าสู่กันฟังฝากกดไลค์ให้พี่นีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ